ถ้าพูดถึงคำว่ากลูเตนนะครับ ส่วนใหญ่จะนึกถึงขนมปังเบเกอรี่พิซซ่าหรือเส้นพาสต้าใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าแม้คุณจะไม่ได้แตะขนมปังเลย แต่ผื่นสะเก็ดเงินของคุณเนี่ยก็อาจจะเห่อจากซอสปรุงรสได้เช่นเดียวกัน กลูเตนเนี่ยคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ในพวกตระกูลข้าวสาลี ข้าวไรย์ข้าวบาเล่นะครับ แต่ในบ้านเรานะครับกลูเตนเนี่ยแอบอยู่ในอาหารหลายอย่างมากๆ จนคุณคิดไม่ถึงเลย ตัวอย่างของอาหารนะครับที่กลูเตนแอบแฝงอยู่ ตัวแรกนะครับก็คือซอสถั่วเหลืองทั่วๆไปนี่เลยนะครับเป็นซีอิ๊วขาวพวกนี้นะครับ พวกนี้นะครับจะมีแป้งสาลีอยู่ในขั้นตอนการหมัก แล้วก็อาจจะมีกลูเตนผสมอยู่ด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือน้ำมันหอยนะครับ ใครๆผัดอะไรก็จะใส่น้ำมันหอยกันเยอะมากนะครับในปัจจุบันนะครับมีอยู่ในทุกเมนูเลยนะครับ น้ำมันหอยเนี่ยจะมีแป้งสาลีอยู่ เพราะว่าเขาต้องการให้มันมีความเข้มข้นความหนืดนะครับ ต่อมานะครับก็คือซอสปรุงรสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกซอสเจนะครับ หรือว่าซอสที่มาจากพวกเห็ดพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็จะมีกลูเตนผสมอยู่เช่นเดียวกัน ตัวที่4นะครับก็คือพวกลูกชิ้นนะครับไส้กรอกหมูยอหรืออาหารแปรรูปนะครับที่ออกมาแนวทางเป็นเหมือนลูกชิ้นหรือไส้กรอกพวกนี้นะครับจะมีแป้งสาลีผสมอยู่ เพราะว่าเขาจะเอามาเป็นตัวเพิ่มเนื้อเข้าไปนะครับ พวกนี้เขาจะผสมแป้งและที่สำคัญเลยมันคือแป้งสาลีครับ ตัวที่5นะครับก็คือขนมอบกรอบหรือว่าของทอดต่างๆนะครับ โดยเฉพาะชุบแป้งทอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดชุบแป้งเมื่อไหร่ให้ระวังไว้เลย เพราะจะเป็นแป้งสาลีได้นะครับ ที่สำคัญเลยน้ำจิ้มที่เขาเอามาจิ้มของทอดเนี่ยก็จะมีกลูเตนผสมเช่นเดียวกันนะครับ ในคนทั่วไปนะครับเมนูที่ผมบอกมาเนี่ยกลูเตนจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา แต่สำหรับคนที่มีภาวะลำไส้รั่วลำไส้ดูดซึมผิดปกตินะครับ คนภูมิคุ้มกันไวๆนะครับ อย่างเช่นคนเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยกลูเตนนี่จัดว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนกลุ่มนี้เลย เพราะว่ากินเข้าไปเมื่อไหร่นะครับผื่นจะเห่อจะลุกลามขึ้นมาได้ วิธีเลี่ยงนะครับกลูเตนกลุ่มพวกนี้นะครับง่ายๆเลย ให้เราเปลี่ยนมาใช้ซีอิ๊วหรือซอสปรุงรสนะครับที่ไม่มีกลูเตนก่อนเลยนะครับ มันจะพอช่วยนะครับให้คนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยได้รสชาติมากขึ้นครับ หรือว่าใครกังวลในเรื่องของซีอิ๊วหรือซอสปรุงรสพวกนี้นะครับแนะนำว่าเปลี่ยนมาใช้เป็นเกลือเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับ2นะครับคือเราต้องเช็คฉลากทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะกินอะไรเนี่ยพยายามอ่านฉลากให้เข้าใจนะครับว่ามีส่วนผสมของอะไรอยู่บ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับข้อ3เลยก็คือการเลือกอาหารสดๆนะครับมากินมากกว่าอาหารที่มีการปรุงแต่งสำเร็จมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะครับก็พยายามเลือกแบบสดๆเอามาประกอบเอง หรือผักนะครับเราก็เลือกแบบสดๆเอามาประกอบเองเนี่ยจะดีที่สุดนะครับยังไงนะครับลองเริ่มเช็คนะครับซอสปรุงรสที่บ้านก่อนเลย บางทีนะครับแค่เราเปลี่ยนน้ำจิ้มทั้งหมดนะครับมาใช้เป็นเกลือเนี่ยอาการก็สงบลงแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าโลกนี้ไม่มีวิธีแก้อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคมกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับยังไงลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราดูก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินสามารถทิ้งคำถามเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ